การกู้ในระบบนั้นมีข้อดีหลายประการอย่างแรกก็คือปลอดภัยนะครับ อย่างที่สองก็คือดอกเบี้ยต่ำ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับสินเชื่อ SCB Speedy Cash กัน หากเพื่อนๆคิดว่าเนื้อหามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ก็แอป เอส ซี บี Easy นะครับทำการเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเข้าไปที่หน้าธุรกรรมของฉันนะครับ ก็ทำการเข้าหน้าบัญชีรวม ล็อกอินด้วยพินหรือว่าลายนิ้วมือนะครับ สำหรับใครนะครับที่มีบัตรเครดิตนะครับ หรือว่า เอส ซี บี Speedy Cash อยู่แล้วนะครับ เราสามารถเปลี่ยนวงเงินบัตรพวกนี้เป็นเงินกู้โอนเข้าบัญชีได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่บัตรอันนี้กันนะครับ บัตรของผมเนี่ยจะมีวงเงิน สองหมื่น บาทนะครับ ก็มีวงเงินอยู่ค่อนข้างน้อยเนาะ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้งานก็เลยไม่ได้สนใจที่จะขอวงเงินเพิ่มแต่อย่างใดนะครับ แต่ถ้าฉุกเฉินจริงๆเนี่ย เราจะมาดูกันว่าบัตร Speedy Cash ใบนี้เนี่ยจะคิดดอกเบี้ยเราแพงแค่ไหน ให้เข้าไปที่บริการอื่นๆตรงนี้นะครับ กดเข้าไป แล้วก็การโอนเงินเข้าบัญชีอัตโนมัตินะครับ จากวงเงินบัตรสินเชื่อเนี่ยก็คือใช้ดีจังโอนเงินเข้าบัญชีอันนี้ กดเข้าไป ก็บริการดีจังโอนเงินเข้าบัญชีนะครับ สามารถชำระได้สองแบบก็คือแบ่งชำระรายเดือนหรือว่าขั้นต่ำเต็มจำนวน ซึ่งในตอนนี้นะครับจะโฟกัสว่าถ้าเราแบ่งชำระรายเดือนเนี่ยเราจะเสียดอกเบี้ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ของเงินต้นนะครับ แล้วก็จะต้องผ่อนค่างวดเดือนละเท่าไหร่ เราจะทำการใส่ยอดกู้เงินครับเป็น หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เพราะว่าคิดว่าทุกท่านน่าจะกู้เงินวงเงินประมาณหลักพันถึงหลักหมื่นเป็นหลักนะครับ ก็เข้าไปที่แบ่งชำระรายเดือนตรงนี้ เงื่อนไขที่เราได้นะครับ จะเป็นการแบ่งชำระรายเดือนแบบคิดแบบดอกเบี้ยคงที่ของเงินต้นนะครับ ในที่นี้ผมจะได้อัตราเริ่มต้นที่ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือถ้าเรากู้ร้อยบาทเราจะโดนดอกเบี้ยเดือนละ ศูนย์จุดเก้าเก้า บาท กู้สิบเดือนก็จะโดนดอกเบี้ยประมาณ สิบ บาท หรือว่าปีหนึ่งก็โดนดอกเบี้ยประมาณ สิบสอง บาท เป็นต้นนะครับ โดยยอดชำระเนี่ยเขาจะคิดจาก ยอดโอนบวกดอกเบี้ยทั้งหมดและหารด้วยจำนวนเดือนที่แบ่งชำระนะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดในเบื้องต้น ถ้าเราทำการกู้ สี่ เดือนนะครับ ระยะเวลามีตั้งแต่ สี่ เดือน หก เดือน สิบสอง เดือน ยี่สิบสี่ เดือน สูงสุดที่ สามสิบหก เดือนนะครับ ที่มีนะครับ ไม่มีมากกว่านี้แล้วนะครับ ก็อัตราดอกเบี้ยที่ได้ก็คือ ศูนย์จุดเก้าเก้า ถ้าเรากู้หมื่นหนึ่งเรากู้ สี่ เดือนนะครับ เราจะโดนดอกเบี้ยประมาณ สี่ร้อย บาทนะครับ หรือว่าคิดเป็น สามจุดเก้าหก หกเปอร์เซ็นต์ ค่างวดที่เราต้องผ่อนเนี่ยก็คือเดือนละ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่ถ้าเรากู้ หก เดือน ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น หก เดือน เราจะโดนดอกเบี้ยประมาณ ห้าจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าหมื่นละ ห้าร้อยเก้าสิบสี่ บาทนั่นเอง ต้องผ่อนชำระนะครับ เดือนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเรากู้ สิบสอง เดือน เราก็จะโดนดอกเบี้ยนะครับ เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับ หรือว่า สิบเอ็ดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ของเงินต้นเรานั่นเอง และต้องผ่อนชำระเดือนละ เก้าร้อยสามสิบสอง บาทนะครับ สำหรับ ยี่สิบสี่ เดือน ก็จะโดนดอกเบี้ยนะครับ ที่ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ หรือว่า ยี่สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเงินต้น นี่ก็คือเรากู้ สอง ปีเราโดนดอกแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ แล้วก็ผ่อนเดือนละ ห้าร้อย กว่าบาท แล้วก็ สามสิบหก เดือนนะครับ เราจะโดนดอกเบี้ยประมาณ สามสิบห้า เกือบ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่า สามพันห้าร้อยหกสิบสี่ บาท โดยผ่อนชำระรายเดือน สามร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะครับ เงื่อนไขก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ กับการกู้ ยิ่งกู้สั้นเรายิ่งเสียดอกเบี้ยถูก หมื่นหนึ่งเรายืมมาใช้ถ้าปิดเร็วสุดเนี่ย ก็จะเสียดอกเบี้ยแค่ สี่ร้อย เดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบข้อมูลสินเชื่อกันนะครับ กดตรวจสอบด้านล่าง ให้เรากดข้าพเจ้าได้อ่านและยอมรับนะครับ เงินนี้ก็จะโอนเงินเข้าบัญชีของท่านนะครับ ก็หากเพื่อนๆคิดว่าเนื้อหาของผมมีประโยชน์ ก็สามารถกดติดตามกดไลค์ หรือสามารถบริจาคเงินให้ผมตามเลขที่บัญชี หรือว่าแอดไลน์ โอ เอ มาใต้คลิปนะครับ เพื่อทำการสนับสนุนช่องได้นะครับ
คำเตือน ในการขอสินเชื่อนั้นควรกู้จากแหล่งที่ธนาคารแห่งประเทศไทยรองรับ เนื่องจากการกู้นอกระบบหรือว่าแอปที่ไม่ได้รับการรองรับนั้นมีความเสี่ยง หากสนใจสามารถแอดไลน์มาพูดคุยกันได้ที่ แอทนักกู้พันใหม่